สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็มาเจอกับบ้านโปรแกรมนะครับ วันนี้นะครับวันนี้มีเคสมีเคสเข้ามาว่า มีผู้ชมถามเข้ามาว่านะครับว่าโปรแกรม Google Chrome เนี่ยหายไปจากหน้าจอเนี่ย จะต้องทำอย่างไรนะครับ วันนี้เนาะเราก็จะมาบอกวิธีการแก้ไขนะครับ แก้ไขปัญหานี้กันนะครับ อันนี้ก็เป็น เป็นผู้ชมที่คอมเมนต์มาจาก Channel YouTube นะครับ ตรงนี้เนาะก็คอมเมนต์มาจาก Channel YouTube โอเค เราไปดูกันนะครับว่าเราจะทำอย่างไรนะครับ เมื่อ Google Chrome หายไปจากหน้าจอกันนะครับ โอเค เราไปดูกันเลย ก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะ เดี๋ยวผมลบไอคอนนะครับ ไอคอนหน้าจอ หน้าจอของ Google Chrome ของผมไปก่อนนะครับ ลบไปก่อนนะ เพื่อให้ตรงกับคอนเซปต์ว่าไอคอนนะครับ ไอคอนโปรแกรม Google Chrome ของคุณหายไปนั่นเองนะครับ ก็ผมว่ากดลบไปเลยนะครับ นี่คลิกขวาลบให้ดูเลยนะครับ ลบให้ดูเลยปุ๊บลบเสร็จแล้วนะครับ ไปกดลบในถังขยะ Recycle Bin อีกนะครับ ก็คลิกแล้วก็กดลบไปอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นการลบถาวรแล้วนะครับ จะไม่มีไอคอนนะครับ จะไม่มีไอคอนโปรแกรม Google Chrome นะครับ ก็จะเหมือนกับ ผู้ชมที่มีปัญหานะครับ ตรงนี้เนาะ delete multi item นะครับ ลบไปเลยนะครับ โอเค โอ้ มีไฟล์เยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ อ่า นี่ก็จะเป็นการคือว่าผมลบไปทั้งหมดเลยนะครับ ลบไปทั้งหมดเลย อย่างอของใครนะครับที่เจอปัญหา โปรแกรม Google Chrome นะครับ โปรแกรม Google Chrome เนี่ยหายไปจากหน้าจอนะครับ แล้วก็ไปหาในถังขยะแล้วก็ไม่เจอนะครับ ว่าไปกดลบไปหรือเปล่านะ อันนี้ก็จะตรงกับ เคสหรือว่าตรงกับปัญหาที่เพื่อนๆถามเข้ามานะครับ ก็สามารถ สามารถอธิบายได้นะครับว่าจะทำอย่างไรต่อนะครับเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ ให้คอมพิวเตอร์ทำการลบข้อมูลในถังขยะให้หมดก่อนนะ โอเค ลบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ลบเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับ ตอนนี้ในถังขยะนะครับ ในถังขยะของ คอมพิวเตอร์ของผมนะครับ ก็จะไม่มีอะไรนะ เดี๋ยวเปิดดูกันเลยว่ามีไหม นะครับ ก็จะไม่มีอะไรเลยนะครับ จะโล่งแบบนี้เลยนะ โอเค เมื่อทุกอย่างตรงกับต้นตรงกับสาเหตุแล้วนะครับ ไม่มีไอคอนโปรแกรม Google Chrome และก็ไม่มีไอคอนโปรแกรมโปรแกรม Google Chrome ในถังขยะนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าเราจะแก้ปัญหาตรงนี้อย่างไรนะครับ ก่อนอื่นเลยที่เราจะแก้ปัญหาให้เราไปเช็คก่อนนะครับ ว่าตัวโปรแกรม Google Chrome ของเราเนี่ยได้ทำการติดตั้งลงคอมพิวเตอร์ของเราหรือเปล่านะครับ วิธีการ เช็คนะครับ ก็ให้เราไปที่แว่นขยายนะครับ แว่นขยายข้างบนนะครับ หรือว่าค้นหานั่นเองนะครับสำหรับใครที่เป็น Windows สิบ Windows เจ็ด นะ Windows สิบ Windows เจ็ด Windows แปด นะครับ ก็สามารถกดที่แว่นขยายได้เลย หรือว่าของใครเป็น Windows เอ็กซ์ พี นะครับ ก็อาจจะมีคำว่าจะมีค้นหาตรง Windows นะครับ เมื่อเรากดปุ่ม Windows ขึ้นมาจะมีช่องให้เราพิมพ์ค้นหานะครับ ก็เหมือนกันนะเมื่อเรากดแว่นแว่นขยายนะครับ เราก็มาพิมพ์คำว่า Google Chrome กันเลยนะครับ ก็พิมพ์ไปเลยนะครับ Google สำหรับใครที่มีโปรแกรมอยู่ในเครื่องนะครับ แค่เราพิมพ์คำว่า Google แค่เราพิมพ์คำว่า Google อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เมื่อกี้กดอะไรไปหรือเปล่านะครับ โอเค แค่เราพิมพ์คำว่า Google นะครับ พิมพ์คำว่า Google นะครับ ก็จะเจอตัวโปรแกรมแล้วนะครับสำหรับใครที่เครื่องของคุณมีโปรแกรมแน่นอนนะครับ มีโปรแกรม Google Chrome อยู่นะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้เลย นั่นแสดงว่าเครื่องคอมพิวเตอร์ของคุณไม่ได้ทำการถอนออกไปนะครับ แค่ไอคอนหายเฉยๆ แต่สำหรับใครที่พิมพ์ Google Chrome แบบนี้แล้ว แล้วไม่เจอนะครับ แล้วไม่เจอไอคอนโปรแกรมแบบนี้นะครับ แสดงว่าคอมพิวเตอร์ของคุณนะครับ ไม่มีโปรแกรมนี้นะครับ หรือว่าใครแอบมาถอนไปหรือเปล่านะครับ ก็ไปเช็คกันดูนะครับว่าว่าได้ติดตั้งหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดไม่ได้ติดตั้งก็แนะนำให้ติดตั้งนะครับ ดาวน์โหลดไม่ยากนะ ใช้ Explorer ในการดาวน์โหลดก็ได้นะครับ Internet Explorer นะครับ โอเค เมื่อเราทราบข้อมูลแล้วนะครับว่าตัวโปรแกรมของเราเนี่ยถูกติดตั้งไว้อยู่นะครับ แล้วในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรามีโปรแกรม Google Chrome นะครับ ทีนี้เราไปทำการดึงไอคอนนะครับ ไอคอนจากโปรแกรม Google Chrome มาไว้หน้าจอเดสก์ท็อปนั่นเองนะครับ วิธีการนะครับก็ไม่ยากเลยนะครับ เดี๋ยวผมเริ่มใหม่เลยนะสำหรับการดึงนะครับสำหรับการดึงนะครับ ให้เราไปที่ค้นหานะครับ ให้เราไปที่ค้นหาเหมือนเดิมเลยนะครับ จากนั้นนะครับพิมพ์ไปคำว่า Google เหมือนเดิมเลยนะ เมื่อเราเจอคำว่า Google แล้วนะครับ ให้เราเลื่อนเมาส์นะครับ ไปคลิกที่ตัวโปรแกรม Google Chrome นะครับ คลิกขวานะครับ เมื่อเราคลิกขวาเสร็จนะครับ เมื่อเราคลิกขวาเสร็จให้เราเลือกมาตรงคำว่า Open File Location นะครับ ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลย เมื่อคลิกเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะเจอเจอหน้าต่างนะครับขึ้นมาใหม่นะครับ หน้าต่างนี้จะโชว์ไอคอนต่างๆนะครับที่เป็นโปรแกรมของเรานะครับ ที่เราจะใช้งานเนาะ ซึ่งในในที่นี้ก็จะมีของ Google Chrome ด้วยนะครับ ตรงนี้ให้เราคลิกขวาที่ไอคอน Google Chrome ในหน้านี้นะครับ ก็ให้คลิกขวาไปนะครับ จากนั้นนะครับให้เรามาเลือกตรงคำว่า Send to นะครับ ตรงนี้นะ ให้เลือกตรงคำว่า Send to นะครับ แล้วก็เลือกมาที่คำว่า Desktop Create Shortcut นะครับ ก็ให้เราคลิกไปตรงนี้เลย เมื่อเราคลิกไปตรงนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมพับนะครับ พับหน้าต่างนี้นะครับ ไว้บนหน้า ไว้ข้างบนนะครับ ก็พับลงไปนะครับ เมื่อพับไปนะครับก็มาดูนะครับ ก็จะมีไอคอนโปรแกรม Google Chrome ขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการตั้งค่านะครับ หรือว่าวิธีการดึงนะครับ ดึงไอคอนโปรแกรมโปรแกรม Google Chrome มาไว้นะครับนะครับ อันนี้ก็จะไม่ใช่เรื่องยากนะครับ หรือว่าของใครเป็น Windows เอ็กซ์ พี หรือ Windows เจ็ด นะครับ ยิ่งง่ายไปใหญ่เลยนะครับ ก็กดไปที่ กดไปที่ตัว Windows นะครับ หรือว่าค้นหานะก็ได้นะครับ ค้นหาใน Google นะครับอ่า Google เหมือนเดิมเลยนะครับ ค้นหา Google เหมือนเดิมเลย จากนั้นนะครับ คลิกนะครับ คลิกซ้ายนะครับ คลิกซ้ายที่เจ้าโปรแกรม Google Chrome นะครับ เมื่อคลิกไปแล้วนะครับ จากนั้นก็ดึงนะครับ ดึงมาไว้หน้าจอได้เลยนะครับ แค่นี้นะครับ ก็จะมาอยู่หน้าจอแล้ว อันนี้สำหรับ Windows ที่เป็น เอ็กซ์ พี แล้วก็ Windows เจ็ด นะครับ สำหรับ Windows สิบ Windows แปด นะครับ ต้องทำตามขั้นตอนที่ผมบอกไปตอนแรกนั่นเองนะครับ ก็ไปลองทำกันดูนะครับ ว่าทำกันได้ไหมนะครับ ไม่ยากนะครับ กับสำหรับเอาไอคอนนะครับ Google Chrome เนี่ยมาไว้หน้าเดสก์ท็อปเนาะ หรือว่าใครเกิดปัญหาอะไรนะครับ ก็ให้ไปดึงมาใหม่นะครับ ก็ไปดึงมาใหม่นะ ก็มาอยู่หน้าจอเหมือนเดิมเลยนะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีง่ายๆในการเอาโปรแกรม Google Chrome มาไว้บนหน้าจอเดสก์ท็อปของเรานั่นเองนะครับ ใครที่พบปัญหาอย่างอื่นนะครับ หรือว่าอยากให้ทาง Channel บ้านโปรแกรมนะครับทำคลิปวิดีโอแก้ปัญหา แก้ปัญหาการใช้งานคอมพิวเตอร์อะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอกันไว้ได้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าว่าผมจะมาทำการนะครับทำการบอกวิธีการแก้ปัญหาการใช้งานคอมพิวเตอร์อะไรอีก ก็อย่าลืมกด Subscribe กันไว้ บ๊ายบายครับ